สาธุการทานไทยน้อยใหญ่ไทยอีสาน ผู้ติดตามผลงานผ่านมาเวลานี้ หมอลำหยีมาถึงบ้านแฟนแฟนเก่าทั้งรายการ แฟนทั้งบ้านอย่าเป่าเบื่อ ระเบียบวาทศิลป์ กลับมาลำอีกเทืออุตส่าห์ฟังคนผู้หายซ้ำพ่อเบิ่งผู้งาม ระเบียบวาทศิลป์ ลำมาหลายดอกหมู่บ้าน แฟนแฟนเก่าเคยถามหา ขอบคุณแฟนที่เมตตาซอยเชียร์บัดยามลง บัดนี้หันมาฟังทางห้อง บ้านผู้ดีมีเงินทองเศรษฐีทานเฮือนหลังใหญ่ ลูกไส้สองดอกแม่ใหญ่อกหัวใจตื้มซ้ำแรงเศร้านายบ่เศร้า ลูกไส้ใหญ่ผัดแห้งเว้า หาแต่เรื่องให้มัวมอง ผู้ที่เป็นลูกไส้ลองกับของดีบ่มีขาน คอยฟังไปเด้อทานไผสิเป็นคนพานไผสิมั่งไผสิโก ลูกไส้สองดอกแม่พอไผสิก่อไผสิมาง เป็นทั้งบ้านให้ซอยเชียร์ ในวันนี้ พี่น้องเอ๋ย ลงว่าโตลุยลุ่นลืมข้าวบ่ตรงหี ส่วนสีหูเมืองข้างแรงเสาปวดสมองเทแล้ว ผู้ขาซื้อเศรษฐีบุญเต็ม มีเมียอยู่น้ำกันสองคน ผู้เมียหลวงซื้อทองใบ ผู้เมียน้อยซื้อบุญเฮือน ได้ลูกชายนำกันผู้ละคน ลูกชายใหญ่ซื้อสุดใจ ลูกชายน้อยซื้อคำเหมือน บุญเฮือนเอ้ย
จ้ะพี่เศรษฐี
เป็นยังไงเวียกงานการสร้างน้ำเฮือนน้ำซ่านมือนี้เจ้าให้เจ้าสร้างเรียบร้อยดีและบ่บุญเฮือน
เรียบร้อยดีจ้ะพี่เศรษฐี
ดีมากบุญเฮือน
พี่เศรษฐี สิมาเว่าอย่างเรื่องฮือเรื่องซาน เป็นอย่างคือมาเว้าเรื่องมรดก แบ่งสรรปันส่วนให้มันเสร็จเรียบร้อยกันค่ะ
อ้าวทองใบ ตื่นขึ้นมาเมื่อไหร่เจ้าโบแต่เรื่องมุ่นเรื่องมั่นแท้ ถึงเวลาปั่นคอยกสิปั่นถึงเวลาแบ่งคอยกสิแบ่งนี่ละ ว่าแต่มื้อนี้สวยเพศง่ายป่านนี้แล้วยังไม่ทันเห็นหน้าลูกหน้าเต้ามาหาพ่อกับแม่อยู่ สนใจเขาเหมือนเดิม อยู่ทั้งไหนมาหาพ่อกับแม่ในลูกมา
ฉากนี้นะป้าพี่น้องตะบนสมเกียรติมาพบกับสุดใจในภาคแรก